วันนี้โรงเรียนเยอรมัน เป็นลูกสาวไทยผิวก็งามแท้ ผู้ชายอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตาโตตาโตและอกก็งงระวังแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานก็จะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มาสวัสดีครับ I just wanna be โอ้โหใหญ่พลังกังเลย โอ้โห พลังกังเลย ลูกบอลแคนเป็นบอได้บอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ดังข้างในว่า ลาดีโดดีโดโอ้โหมันเล่นกันอยู่ เต้นโดดีโดเมื่อเห็นหน้ามนทาเถือกะมนเร่งโดงเต้น ลาดีโดดีโดแล้วก็เต้นบอกตกเอาลงโลลงโลก็เต้นโดดีโดเมื่อเห็นหน้ามนทาเถือกะมนเร่งโดงเต้น ต่ออย่างพี่นี้ต้องแนมนานๆสไตล์ เดี๋ยวตั้งของตั๊กก่อนเลยฮะ จะมาเที่ยวแล้ว สีดำมีงานประจำกับเดนสกิเอาบัวบัวบัวน้ำก็พอมีให้เช่าจะถูกใจเอาอายยกให้ฟรีๆถ้าตกเลือกวินเซิร์ฟก็มีให้ เดี๋ยวฮะ มึงสองตัวไม่คิดจะออกมาเลยเหรอเนี่ย ให้กูออกไปเฉิดฉายอยู่คนเดียวเนี่ย ออกมานี่ข้างหน้าเวทีนี่บารักกักเลยเพื่อนๆเลย เพื่อนบอลเพื่อนแจ๊คมานี่ ฟาร์มดงสามวัวเลยนี่ มึงมาดูนี่ คัดมาสดๆเลยเพื่อน ออกมานี่ออกมานี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆโอ้ น่ารักจังเลยลูก น่ารักจังเลย แฟนคลับตาด้วยเหรอเนี่ย แล้วมีตังค์ให้อาไหมลูกมีตังค์ให้อาไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ใจจริงอ่ะกูรู้มึงไม่ได้อยากคุยกับเด็กหรอก
ใช่
ไหนฟาร์มโคนมไหน
อะไรฮะ
ไหนฟาร์มโคนม
อะไรฮะ
พี่เที่ยวช่องไหมครับวันนี้
ฟังพี่นะ ถ้าหนูถามพี่แบบนี้มึงก็ชอบเหมือนที่กูชอบ
อยากรู้ว่าชอบหรือไม่ชอบ
ครับ
ไอ้หนูมา confirm ลูก แจ๊สสปุ๊กนิกเลย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ มึงออกมาจากยอดรักสลักใจไอเวน
เดี๋ยวนะ
ไม่บอกไงอ่ะ
ฮะ
ไม่บอกยังไงอ่ะ
ออกให้มันแบบตื่นเต้นให้มันแบบรู้สึกไอ้กระชุ่มกระชวยหน่อยเดี๋ยวออกมาใหม่
อ๋อ ได้
ออกมา
ไม่บอกอ่ะ
ต้องขอโทษด้วยครับ วันนี้ แจ๊สอาจจะดูหงอยเศร้าซึม
เขาเป็นอะไรอ่ะพี่บอล
กัญชาหมดครับ
แล้วมันทาปากแดงด้วยเนี่ย
พร้อมไหม พร้อมนะ
ออกแบบไหนนะ
ให้มันคึกคืนหน่อย
อ๋อได้
แจ๊สสปุ๊กนิค
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเอ่ย ยังไม่ทันทันเที่ยอะไรเลยขอโตโยกันแล้วฮะ มุ่งมาดูจากที่บ้านกันเลยเหรอ
โดดลงเวทีเลยน้อง
วันนี้สุภาพสตรีท่านใดนะวันนี้คุณ มีคนถามว่าวันนี้พี่แจ๊คเอาเมียมาไหม
เอามาจากบ้านแล้วครับ
คนละอย่าง
ครับผม เอ๊นี่ผมจะคุยกับใครก่อนดีครับ
เด็กๆเขาบอกมาเนี่ย
สวย
อยากดูพี่โตโย่เนี่ย
ก็มาดีครับมีให้ดูอยู่แล้วเข้าไปดูกันได้
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมเอ้ยแจ๊ค
ฮะ
กลุ่มนี้แจ่มเลยชอบอะไรติดต่อให้
อะไรนะกลุ่มนี้แจ่มเลย
นี่
มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ครับ ชอบรุ่นนี้ว่ะพี่บอล
รุ่นไหน
เนี่ยพี่เสื้อขาวเนี่ยรุ่นนี้ผมโคตรชอบเลยเชื่อกูไหมสมบัติแม่งโคตรเยอะเลยรุ่นนี้
ชอบ
ขอโขกทีเดียวจริงๆ
โอ้โหโอ้ใจคอมึงเนาะ โอ้โห
โขกหมากลุกอะไรก็พูดไปสิ
โขกหมากลุกครับน้องแจ๊ด
ครับผม ไปฮะ อ๋อ100 บาทครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณครับน่ารักมาก
ให้
ช่วงนี้มีแต่คน
เขาให้ตังค์ไม่ใช่โทรศัพท์เขาให้ตังค์ มึงนี่ยังไม่เลิกนิสัยขโมยของหมอนวดอีกเลย
ไอสัตว์บัวถบกูแตกเลยเนี่ย โทษทีครับผม ขอบพระคุณค่ะคนสวย
ครับผม ครับผม
อ่ะพี่แจ๊คจับมือพี่แจ๊คจับมือก่อนนะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ได้ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับผมครับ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 
ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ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 
ครับ
ตัดแขนไปจับที่บ้านเลยไหม เส้นวาสนาหายหมดแล้วเนี่ย
ชั้นสองฮะจะจับมือกับตั๊กไหมครับชั้นสอง
อะไรนะ
ชั้นสองฮะจะจับมือกับผมไหมครับ
นี่ถามจริงแม่มึงเป็นนางนาคเหรอ ก็อยู่ตั้งไกล
คม คม
ครับผม
ผู้ชายจับมือผู้หญิงจับหางพวกเราได้เลยนะครับผม นะฮะ
แต่มีข้อแม้
ข้อแม้อะไร
จับปุ๊บต้องปล่อยทันทีเมื่อคืนไปเล่นลำปางมีแขกคนหนึ่งจับผมไม่ยอมปล่อยดึงไปหน้าประตูร้านน่ะ
เอาทำไม แล้วทำยังไง
ฮะ
พอเขาดึงแล้วทำไง
โอ้โหเด็กในวงเนี่ยสี่ห้าคนต้องไปสาวของผมกลับมา
โอ้โห ว่าใหญ่โตเมื่อวานอยู่ที่ไหนนะ
ลำปาง
คำกลับได้ไหมจากลำปาง
ลางปั๊ม
เฮ้ยเชียงใหม่
พายเมียง
แน่คำกลับได้ไหม
ได้
กูไม่ได้กับมึง กาดำ
กำดา
โอ้โห
กำดากำดา
ได้เหรอ
ได้หมดเลย
กาชาติ
กาชาไปสิ
กาชา ขอโทษนะทุกท่าน คือมันชอบมาฉีกมุกผมครับผม
ยำวุ้นเส้น
เย็นวุ้นซ้ำ
ยำหอยแครง
แยงหอยคำ
แม่ ยำหอยแมงภู่
ยูหอยแมงพั่ม
นี่ เกียร์หนึ่ง
กึ่งเมีย
เกียร์สอง
ทองเสีย
เกียร์สามเกียร์เป็นหู้
กามเสีย กูเป็นเฮียฮะ
แม่
อันนี้กูก็เล่นได้
ได้ป่ะ
ได้
เกียร์กระปุก
เฮียกูจะพูดอย่างมึงดี
เกียกระปุกก็กุกกระเปียเขาพูดไปสิ
อ๋อ โอเค กูกับเพชร
โต๊ะหนึ่ง
ตึงนก
โต๊ะสองโต๊ะแปด
ตองซก แขกนั่งเต็มแล้วมั้ง
แน่ เห็นไหมได้ไหม
ได้เอาเลย
โต๊ะได้ไหม
ได้
โต๊ะเต็ม
โต๊ะเต็ม เต็มโต๊ะ
เนี่ยเห็นไหมเขายังรู้เลยมึงไม่เล่นนะ
ใช่ เก่งมากเก่งมาก
นี่เป็นตลกคนแรกนี่ที่เล่นไม่ทันแขกเนี่ย
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
คุณดูแล้วคุณถูกโฉลกผู้หญิงคนไหน
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ ต้องบอกเลยนะว่าสวยทุกคนจริงๆนะครับ
จริงไหม
จริงดิ
คนไหนคุณเลือกมาเลยหนึ่งคน
ผมเจอแล้ว นี่เลยดีกว่าเสื้อม่วงเลย ลูกสาวเลยครับโอ้โห สวยที่คุณแม่มาเลยเนี่ย เชิญเลยครับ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  เชิญฮะเชิญเลยฮะ
เร็วๆเดี๋ยวกูปล่อยลิงปล่อยโซ่ลิงกูเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะมาครับมา
ครับผม
ขึ้นมาก่อนเลยครับมา
สวัสดีครับ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เสื้อม่วง
ค่ะ จ้า อะไรนะครับ ขอจับหำหน่อย ช่วงนี้ให้ผมพักโซเชียลแป๊บนึงครับผม ให้ผมพัก
ทำบุญด้วยไงเราชีวิตมึงนี่มีกระแสตลอดเวลาเลยนะ ชาติที่แล้วมึงขโมยสายไฟเยอะแน่เลยกูว่า กระแส